สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่กีตาร์ Channel มีเกมทายพยัญชนะภาษาไทยกไก่ถึงฮนกฮูกจำนวน 10 คำ มาให้น้องๆลองทายกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อ 1 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
คอควาย
จับเวลา 5 วินาทีนะคะ เฉลยคือเสียงของคอควายนะคะ ข้อ 2 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
บอใบไม้
จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ บอใบไม้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
นอหนู
จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของนอหนูค่ะ ข้อ 4 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
วอแหวน
จับเวลานะคะ เฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของวอแหวนค่ะ ข้อ 4 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ชอช้าง
จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เป็นเสียงของชอช้างค่ะ ข้อ 5 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ต่อเต่า
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เป็นเสียงของตอเต่าค่ะ ข้อ 6 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
สอเสือ
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของสอเสือค่ะ ข้อ 7 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ปอปลา
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เป็นเสียงของปอปาค่ะ ข้อ 8 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ฟอฟัน
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ เป็นเสียงของฟอฟันนะคะ ข้อ 9 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ลอลิง
จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ลอลิงค่ะ ข้อ 9 ค่ะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
พอผึ้ง
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ผอผึ้งค่ะ ข้อ 10 นะคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงของพยัญชนะใด
ทอทหาร
เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เสียงของทอทหารค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ทำได้บ้างไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ